สาระยา
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการสาระยา สาระความรู้เรื่องยาและสุขภาพในภาษาชาวบ้านโดยเครือข่ายเภสัชกรจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเภสัชกรทวีสิทธิ์วีรวัฒนชัย
ดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์ภรันดาผาริการจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ครับในช่วงหมอยาหามาเล่าวันนี้นะครับนักศึกษาเราเตรียมเรื่อง
กาแฟค่ะเป็นเรื่องของกาแฟค่ะเครื่องดื่มที่เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยนะคะมาแล้วก็เรียกปัจจุบันนี้ถือว่าเข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ของคนทำงานคนรุ่นใหม่ค่อนข้างจะแพร่หลายเลย
ครับเรียกว่าเจาะเลือดคนทุกคนต้องมีระดับคาเฟอีนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นจริงๆเราไม่น่าเชื่อนะครับว่ามนุษย์จะดื่มเป็นเครื่องดื่มที่ ผลาญเงินเราเยอะที่สุด <laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็จะมีวันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่ากาแฟเนี่ยในความเชื่อของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีผลยังไง
ค่ะ
มันดีต่อสุขภาพยังไงลองไล่รายละเอียดของกาแฟให้ฟังนิดนึงครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง
กาแฟนะคะก็คือจะมีสารสำคัญตัวหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือชื่อคาเฟอีนซึ่งสารตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ให้รสขมแล้วก็ช่วยให้เกิดฤทธิ์กระตุ้นความรู้สึกตื่นตัวรู้สึกกระปรี้กระเป๋า
ครับ
เลยแล้วก็จะมีคำถามอยู่เสมอว่าแล้วกาแฟเราต้องระมัดระวัง ในคนแบบไหนมันมีความปลอดภัยหรือเรากินปริมาณเท่าไหร่ถึงจะถือว่าพอเหมาะ หรือว่ามันมีผลดีในเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคอะไรต่างๆได้หรือเปล่า
ครับ
วันนี้เราก็จะพูดถึงในส่วนนี้กันนะคะ
ครับเราก็มักจะถามอย่างนี้แหละครับว่าเช่นกินกาแฟแล้วลดอัตรา บางคนมันจะมีงานเอกสารหลายๆอย่างที่พูดใช่ไหมว่ากินกาแฟวันละกี่แก้วอายุยืนกินกาแฟเกินเท่านี้แล้วจะถึงจะเกิดพิษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันในรายละเอียดของเครื่องดื่มสุดฮิตนะครับซึ่งในแต่ละวันเราต้องเสียเงินให้มัน
ใช่ ค่ะ
<laughs> เสมอมานะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไง ครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อในรายละเอียดในช่วงหน้าครับ
สาระยา
ครับในช่วงเปิดตำรายานะครับวันนี้เราไม่ได้พูดถึงยาซะทีเดียวเราพูดถึงคาเฟอีน
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆตัวคาเฟอีนก็เป็นสารอย่างหนึ่งที่มีผลต่อร่างกาย
ใช่ค่ะ
มันส่งผลยังไงบ้างต่อร่างกายเราครับ
คืออย่างแรกเลยนะคะฤทธิ์ที่เด่นที่สุดก็คือเรื่องของการกระตุ้นความตื่นตัว เพราะว่าตัวคาเฟอีนนี้มีฤทธิ์ในการกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าซึ่งนี่ก็คือหมายถึงคาเฟอีนในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ คำว่าเหมาะสมในที่นี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ50-200 มิลลิกรัม
อ๋อนึกว่าคำว่าเหมาะสมคือแก้วละ150ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> คำว่าเหมาะสมคือปริมาณคาเฟอีน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ซึ่งไอ ถ้าจะดื่มกาแฟให้ได้ ปริมาณคาเฟอีนที่ไม่เกินไปจากนี้ก็คือจะเทียบเท่ากาแฟสำเร็จรูปไม่เกิน2แก้วหรือกาแฟชงสดสัก1ถ้วยนะคะก็จะไม่เกิน200มิลลิกรัมนะคะ
200 มิลลิกรัมมันคือกาแฟสดแค่ถ้วยเดียวเองเหรอ
ค่ะเพราะว่าปริมาณของคาเฟอีนที่อยู่ในการชงกาแฟแบบคนละกรรมวิธีก็จะให้
ปริมาณคาเฟอีนต่างกัน
ปริมาณคาเฟอีนที่แตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งกาแฟที่ชงสดนี่ก็จะมีปริมาณคาเฟอีนที่สูงกว่ากาแฟสำเร็จรูปโดยปกติอยู่แล้ว
ครับ เฮ้ยถ้าเกิดบอกว่าวันหนึ่งเกินกินกาแฟสดได้ไม่เกินหนึ่งแก้วเนี่ยมีคนเกินมาตรฐานนี้เยอะมาก
จริงๆ คือถ้าเป็นปริมาณของคาเฟอีนที่ถูกแนะนำโดยองค์การอาหารและยาของอเมริกาเลยนะคะก็คือเราควรจะดื่ม รับบริโภคคาเฟอีนเข้าไปไม่เกินวันละ300มิลลิกรัมซึ่งจริงๆก็คือเทียบเท่ากาแฟได้ไม่เกิน3ถ้วยเลยนะคะอาจารย์
ไม่เกิน3ถ้วยเหรอ
ก็ค่อนข้างจะ
ก็
เยอะพอสมควรแล้วนะคะ
อืมหืมอืม
ซึ่งเป็นปริมาณที่ยังถือว่าปลอดภัยอยู่นะคะในระดับนี้
ครับก็คือเวลากาแฟเข้าสู่ร่างกายก็ดูดซึมอย่างรวดเร็วแล้วยังไงอีก
ใช่
<laughs>
ใช่ค่ะกาแฟเป็นสารที่คาเฟอีนเนี่ยเป็นสารที่ถูกดูดซึมได้ภายในเวลาตั้งแต่30นาทีแรกหลังจากเราดื่มขึ้นไป
อืม
แล้วก็เป็นตัวที่สามารถผ่านเข้าสู่สมองได้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
รวมถึงก็ผ่านออกจากรกได้ด้วยในหญิงตั้งครรภ์แล้วก็สามารถขับออกทางน้ำนมได้ดีอีกด้วยก็เลยอาจจะเป็นที่มาของการที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในหญิงที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรอยู่
อืม อ่ะงั้นต้องถามเลยคือสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณแม่ที่ท้องอยู่เนี่ยกินกาแฟไปถึงลูกแน่
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ห้ามนะคะไม่ได้เป็นข้อห้ามว่าหญิงท้องหญิงผู้หญิงที่ท้องอยู่เนี่ยไม่ควรดื่มกาแฟคือดื่มได้แต่ว่าไม่ควรจะเกินวันละ200มิลลิกรัมอย่างนี้
ๆไม่ควรจะเกินอยากจะบอกว่าบรรดาพี่ๆพวกเราที่เป็นเภสัชหลายๆคนเนี่ยตอนท้องเนี่ยตาโลยมากเลยเพราะยอมอดกาแฟเพื่อลูกจะประมาณนั้นแต่ในความหมายตอนนี้เนี่ยโอกำลังจะบอกว่ากินได้
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะเราสามารถรับประทานได้แต่ว่าไม่ควรจะดื่มในปริมาณที่มากเกินไปซึ่งปกติเราจะดื่มกาแฟเพื่อช่วยให้ตื่นตัวเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินวันละถ้วยสองถ้วยในคนปกติอยู่แล้วนะคะ
อืม อ่าฮะแล้วส่วนที่บอกว่าผ่านน้ำนมล่ะครับ
ค่ะ จากการศึกษานะคะพบว่าการที่ผ่านน้ำนมออกไป
ผ่านน้ำนมได้ก็คือ
ค่ะ สามารถผ่านน้ำนมได้แต่ว่าตัวคาเฟอีนเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในเลือดของทารกที่ดูดนมจากแม่ที่ดื่มกาแฟเนี่ยแค่1ใน8ของปริมาณคาเฟอีนที่แม่ได้รับเท่านั้นเพราะฉะนั้นแม้จะให้นมบุตรอยู่ก็พอจะดื่มกาแฟได้นะคะในปริมาณที่ไม่สูงเกินไปก็คือแนะนำว่าไม่เกิน
แค่ นี่ paper มันต้องใช้เป็นบริษัทกาแฟทำแน่นอน
200มิลลิกรัม
<laughs> นะนี่คือสนับสนุนการดื่มกาแฟแบบไอ้นี้มากแล้วครับแล้วต่อ
ก็ไม่ จะเรียกได้ว่าสนับสนุนก็อาจจะยังไม่ใช่แล้วนะคะอาจารย์เพียงแต่ว่าไม่ต้องกังวลมากถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเด็กในอายุต่ำกว่า3เดือนเนี่ยเขาจะขับกาแฟได้น้อยกว่าผู้ใหญ่มาก
<laughs> อืม
ขับออกได้ช้ากว่าผู้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีโอกาสที่จะ ค้างอยู่ในตัวเด็กทารกแล้วก็อาจจะเกิดผลได้
พูดง่ายๆว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่ต้องทานแต่คราวนี้เนี่ยคือบางคนพูดอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับการอดกาแฟเป็นเรื่องง่ายไม่ง่ายนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับบางคนนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็ ทำงาน paper หรือทำงานวิจัยออกมาเพื่อจะบอกว่ามันพอจะ
ดื่มได้
อะลุ่มอล่วยกันได้อยู่ในระดับหนึ่งไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวคาเฟอีนเองเนี่ยในแต่ละขนาดมันก็ส่งผลต่อร่างกายไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็อย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าขนาดต่ำกว่า200มิลลิกรัมเนี่ยจะอยู่ในระดับที่กระตุ้นให้กระปรี้กระเป๋านะคะแต่ว่า
ครับ
ถ้าเกินจากนี้ไปที่ ประมาณไม่เกินสัก500มิลลิกรัมนะคะแต่ว่าตรงนี้จะเริ่มเกิดผลเสียแล้วขณะที่เกิน200มิลลิกรัมขึ้นไปจะเริ่มอาจจะทำให้มีอาการมือสั่นขึ้นมาหรือว่าเริ่มจะกระวนกระวายได้บ้างแล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็นระดับที่เกินกว่า500มิลลิกรัมขึ้นไปเนี่ยอาจ ขออภัยค่ะ 1,000 มิลลิกรัม จะเรียกได้ว่าจะเข้าสู่ภาวะของคาเฟอีนเป็นพิษแล้วนะคะอาจจะเกิดการใจสั่น
อืม
ขึ้นมาได้ แล้วก็หัวใจ เป็นเรื่องของการกระวนกระวาย
กระวนกระวาย ครับแล้วก็จะระสับระส่ายอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็บางคนเองเนี่ยจริงๆกาแฟมันมีผลต่อเรื่องการนอนด้วยการกินกาแฟในแต่ละช่วงเวลาก็สำคัญบางมันก็จะมีผลทำให้หลับไม่สนิทนะครับคือมันก็จะเป็นวงจรขึ้นมาคือกินกาแฟมากเกินไปหลับไม่สนิทตื่นขึ้นมาก็ง่วงก็เลยต้องกินกาแฟต่อเข้าไปอีกอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยมีใครบ้างครับที่ต้องระวังมากๆในเรื่องการต้องกินกาแฟ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นอกจากคนท้องที่เราบอกไปเมื่อครู่นะคะก็จะมีผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังซึ่งเนื่องจากว่าในกาแฟเนี่ยนอกจากคาเฟอีนก็จะมีพวกแร่ธาตุอย่างเช่นแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมสูงแล้วผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของการขับแล้วก็เรื่องสมดุลของแร่ธาตุในร่างกายอยู่เดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการดื่มกาแฟเนี่ยก็จะเพิ่มปัญหาในส่วนนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ครับ ครับก็คือบางทีเนี่ยที่เราพูดอย่างนี้เพราะว่าบางทีผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะครับกังวลแต่เรื่องยาแต่จริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คาเฟอีนเนี่ยก็เป็นสารอย่างหนึ่งที่กระทำต่อร่างกายเหมือนกัน
ใช่
มีผลด้วยนะครับ
ก็ผู้ป่วยที่มีโรควิตกกังวลนะคะเนื่องจากว่าคาเฟอีนเนี่ยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางแล้วก็มันทำให้เกิดความกระสับกระส่ายได้อย่างที่บอกไปนะคะเพราะฉะนั้นอาการอาจจะแย่ลงได้นะคะ
อืม
นอกจากนี้ผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงก็คือเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วดื่มกาแฟเข้าไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลไม่ดีนักเพราะว่ากาแฟก็จะมีฤทธิ์
หัวใจเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้นความดันโลหิตก็สูงขึ้น
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยก็อาจจะมีผลรบกวนระดับของน้ำตาลในเลือดอยู่แล้ว
ครับคือจริงๆเวลาเรากินกาแฟเราอย่าคิดว่าเราได้แต่กาแฟอยากจะบอกว่าปริมาณน้ำตาลในแต่ละวันของกาแฟเย็นแต่ละแก้วเนี่ยวิ่งวันละ10
ถ้าหากว่าดื่มกาแฟเข้าไป
กิโลยัง
ค่ะ
ไม่พออะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้คือสำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนปกติที่ยังไม่เป็นเบาหวานเนี่ยก็มีการศึกษาที่พบว่ามันช่วยป้องกันการ
ครับ
เกิดก็ใช้คำว่าลดความเสี่ยงจะดีกว่าค่ะอาจารย์ในการลดในการเกิดความเบาหวานชนิดที่2ก็คือการดื่มกาแฟ เป็นประจำเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงการเกิดเบาหวานชนิดที่2ได้นะคะมีการศึกษาออกมา
อืมครับ ครับแต่การศึกษานั้นได้บอกไหมว่ากินกาแฟใส่นมกับใส่น้ำตาลปริมาณเท่าไหร่
แต่ว่าใช่ค่ะจะต้องหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟที่ใส่นมหรือว่าน้ำตาลหรือครีมเทียมนะคะ
<laughs> อืม
จึงจะได้ผลดีแล้วก็อีกคนที่ต้องระมัดระวังก็คือผู้ป่วยต้อหินค่ะเนื่องจาก
ครับ
กาแฟเนี่ยสามารถคาเฟอีนสามารถเพิ่มความดันในลูกตาได้ก็จะไม่ดีต่อผู้ป่วยที่เป็นต้อหินนะคะ
ครับ
แล้วก็ เนื่องจากว่า กาแฟเนี่ยมีสารอื่นๆที่ช่วยเพิ่มการขับปัสสาวะได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มการขับ แคลเซียมออกไปกับปัสสาวะได้ด้วยเพราะฉะนั้นผู้ป่วยสูงอายุหรือว่าคนที่เป็นกระดูกพรุนก็จะต้องระมัดระวังด้วยค่ะ
ครับพูดง่ายๆว่ากินกาแฟแล้วแคลเซียมในร่างกายจะน้อยลง
ค่ะมีโอกาส
นะครับดังนั้นคนที่ต้องการแคลเซียมยกตัวอย่างเช่นคนที่สูงอายุคนที่เป็นกระดูกพรุนเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยง
ใช่ค่ะ
นะครับครับซึ่ง โอเคเราก็จะได้เห็นเลยว่าเครื่องดื่มที่เราดื่มทุกวันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอันตราย บางส่วนและก็อันตรายน้อยกว่าที่เราคิดยกตัวอย่างเช่นในคนท้องที่เรากลัวกันมากมายเนี่ยจริงๆไม่ได้ถึงกับห้ามแต่คุณต้องลดปริมาณลงก็อาจจะเหลือวันละแก้วหนึ่งอะไรประมาณนี้ได้นะครับส่วนในคนหลายๆคนที่ชะล่าใจเช่นผู้ป่วยที่มีภาวะทางไตที่เรามองว่ามันไม่ใช่ยาแต่จริงๆมันก็มีผลต่อร่างกายเหมือนกันในแบบนี้หรือคนที่ต้องการแคลเซียมที่เราไม่ได้คิดอะไรแต่กินไปเนี่ย
ค่ะ
ภาวะกระดูกของเราก็จะอ่อนแอลงเพราะว่าแคลเซียมน้อยลงนะครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
สาระยา
ครับเราอยู่ในช่วงแชร์มาหมอยาตอบนะครับเราก็ยังอยู่ในวังวนของกาแฟอยู่นะครับเครื่องดื่มสุดโปรดของทุกคนซึ่งผมเองวันหนึ่งก็2แก้วเป็นอย่างน้อยประมาณนั้นนะครับ คราวนี้ก็มีคำถามแบบคำถามง่ายๆเลยจากทางบ้านว่า กินกาแฟร้อนกาแฟเย็นเนี่ยต่างกันไหม
ก็ต้องดูว่าเรา กินกาแฟเพื่อจุดประสงค์ไหนนะคะถ้าเกิดว่า
ส่วนใหญ่กินเพื่อโชว์แก้วอ่ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ไม่น่าจะมีผลนะคะอาจารย์
<laughs>
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหวังผลว่าอยากจะกินเพื่อให้รู้สึกตื่นแล้วกาแฟเย็นกับกาแฟร้อนเนี่ยมันทำให้การดูดซึมคาเฟอีนเข้าไปมันต่างกันไหมก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่แตกต่างกันนะคะเพราะว่าเขาได้มีการทำการศึกษาเปรียบเทียบแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นการดื่มกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นถ้ามันมีปริมาณคาเฟอีนในเครื่องดื่มแบบสองประเภทนี้เทียบเท่ากันก็จะมีการดูดซึมเข้าไปไม่แตกต่างกันนะคะ
ครับหายง่วงเท่ากันไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือไม่ว่าจะเป็นเย็นใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้น ค่ะ ก็ขึ้น กับความชอบได้เลย
และทีนี้เนี่ยถามว่าที่เรากินเนี่ยเราติดเพราะว่าบาริสต้าหน้าตาดีหรือว่ากินเพราะเราติดกาแฟจริงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะต้องอาจจะต้องเป็นเหตุผลส่วนบุคคลไปนะคะแต่ถามว่ากินกาแฟไปนานๆแล้วมันเสพติดไหม
<laughs> ครับ
ก่อนอื่นเลยเราจะ กล่าวถึงคำว่าเสพติดก่อน โดยทั่วไปสารที่เรียกว่าเป็นสารเสพติดอย่างพวกแอมเฟตามีนหรือว่ามอร์ฟีนอย่างนั้นนะคะ เราจะใช้คำว่าเสพติดเพราะว่าสารเหล่านี้มี ฤทธิ์ในการกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาทตัวหนึ่งก็คือ ชื่อว่า โดปามีน
ครับ
ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทแห่งการเสพติด แต่ว่าตัวกาแฟเนี่ยไม่ได้มีฤทธิ์ในการกระตุ้นการหลั่งโดปามีนที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะใช้คำว่าเสพติดกับกาแฟไม่ได้นะ
ครับ
แต่ถามว่า
คือแต่มันก็คืออาจจะเป็นเพราะบาริสต้าอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> บาริสต้าทำให้หลั่งโดปามีนได้เกิดความภาวะคลั่งไคล้ไงแต่จริง
อันนั้นเป็นไปได้เลยค่ะอาจารย์
<laughs> เอาอย่างนี้ครับคือคำว่าเสพติดเนี่ยเวลานิยามที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะบอกว่าหลังจากใช้แล้วเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายทางร่างกายไหมคือบางอย่างมันติดเนี่ยมันเป็นเรื่องความคุ้นชินเป็นเรื่องความคุ้นชินอย่างนี้มากกว่านะครับในขณะที่สารบางอย่างเนี่ยเวลาติดแล้วเนี่ยมีอาการถอนเช่นเหมือนกับคนสูบบุหรี่แล้วเนี่ยจะเลิกเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายจริงๆมีผลทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
physical ที่เปลี่ยนไปจริงๆแต่ส่วนกาแฟเนี่ยจริงๆเราบอกว่ามันไม่ได้มีผลรุนแรงอย่างนั้นสรุปว่ากาแฟจริงๆเนี่ยไม่ติดง่าย นะครับติดไม่ง่ายว่างั้นเถอะนะครับแล้วดื่มกาแฟอย่างไรถึงจะได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ ก็คือการดื่มกาแฟนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่าความไวต่อคาเฟอีนในแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ
ครับ
บางคนเนี่ยดื่มกาแฟในปริมาณเท่ากันคนนี้อาจจะแค่รู้สึกสดชื่นแต่บางคนอาจจะเริ่มมือสั่นแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากการสังเกตตัวเองก่อนเลยว่าคุณมีความไวต่อกาแฟมากน้อยแค่ไหนเพื่อที่จะได้เลือกปริมาณการดื่มที่เหมาะสมกับตัวของแต่ละคนไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ข้อต่อไปเลยก็คือ มันเป็นคำแนะนำของสุขลักษณะการนอนเลยนะคะเรื่องของการดื่มกาแฟเนี่ยว่าไม่ควรจะดื่มในช่วงตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปจนถึงหัวค่ำเพราะว่าอาจจะส่งผลทำให้เกิดการนอนไม่หลับในช่วงกลางคืนแล้วก็อย่างที่อาจารย์กล่าวไปว่าก็จะเป็นวนเป็นวงจรไปว่า
คือบางคน
นอนไม่พอ
ครับนอนไม่พอแล้วต้องไปกินกาแฟเพิ่มใช่ไห่มครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันบางคนก็บอกว่าฉันก็นอนอยู่ไงแต่การหลับมันไม่สนิทมันไม่ลึกพอมันมีผลเหมือนกันนะครับ
ใช ค่ะ ค่ะนอกจากนี้ก็ไม่ควรจะดื่มกาแฟในขณะที่ท้องว่างนะคะเพราะว่ากาแฟมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้กรดที่ออกมาเนี่ยกัดกร่อนทำลายกระเพาะอาหารของเราได้
อืม
แล้วก็กาแฟเองเนี่ยก็มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆอยู่ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะดื่มขณะที่ท้องว่างค่ะ
ครับ
แล้วก็เนื่องจากว่ากาแฟเนี่ยเพิ่มการขับปัสสาวะได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดื่มน้ำให้มากๆเพื่อชดเชยกับปัสสาวะที่เราอาจจะเสียไปมากขึ้นจากการดื่มกาแฟแล้วก็รับประทานอาหารที่ช่วยเพิ่มแคลเซียมเนื่องจาก พอแคลเซียมถูกขับออกไปก็อาจจะทำให้เราต้องเสริมเข้าไปนิดหน่อยแต่ว่าแคลเซียมเนี่ยอาจจะพบได้ในอาหารทั่วไปนะคะไม่จำเป็นต้องอาจจะยังไม่ถึงขั้นจำเป็นต้องรับประทานอาหารเสริมเพิ่ม พวกอาหารผลิตภัณฑ์จากนมหรือว่าปลาตัวเล็กๆอย่างนี้ก็จะมีแคลเซียมที่สูงอยู่แล้ว
ครับ
ประมาณนี้นะคะ
แต่จริงๆผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าเทรนด์คนรุ่นใหม่จริงๆทุกวันนี้กินกาแฟเยอะขึ้นไหมหรือกินเพราะว่า เจอหลายๆคนนะครับที่เป็นนักศึกษาเนี่ย บางคนเนี่ยไม่กินกาแฟ ในขณะที่คนในรุ่นผมเนี่ย
น่าอิจฉามาก
ไม่กินกาแฟไม่รอดอ่านหนังสือไม่จบยกตัวอย่างอย่างเช่นสมัยเรียนอยู่เนี่ยจะมีเพื่อนบางคนเนี่ยสามารถตักผงกาแฟเข้าปากและกินน้ำตามเพื่อให้ตัวเองสามารถคงชีวิตในการอ่านหนังสือได้ นะ นักศึกษาบางทีเราถามนักศึกษารุ่นใหม่ๆหลายๆคนบอกว่าไม่กินกาแฟเลยก็มีนะครับเพราะว่าเราก็จะเจอเทรนด์คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะดูแลสุขภาพมากกว่าซึ่งเราจะพบว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยยอดขายแอลกอฮอล์พวกเบียร์เนี่ยลดลงโคคาโคล่าก็ลดลงนะครับเครื่องดื่มที่เป็นเทรนด์ที่มีข้อมูลว่าทำลายสุขภาพเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาก็จะใช้น้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยโอก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วว่ากาแฟเนี่ยเราอยู่ด้วยกันกับมันได้
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นเครื่องดื่มที่ของมวลมนุษยชาติ ฟังคำยิ่งใหญ่มากนะครับมีผลกระทบต่อหญิงตั้งครรภ์ไหมมีก็อยู่ในขอบเขตที่รับได้นะครับมีผลกระทบต่อใครบ้างเราก็มีทำให้อะไรนะ
รับได้นะคะ
ดูดซึมแคลเซียมน้อยลงเราก็กินนมเพิ่มสิแก้ไขอะไรได้นะครับดังนั้นของทุกอย่างในโลกนี้จริงๆเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียมีเงื่อนไขเวลาเราเข้าใจมันเราก็สามารถอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากกาแฟไว้ให้กับท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ